หม่ำเขาจะเป็นคนแกล้งจะดู acting ไฮสองคนเลือกมาเลยครับ
พี่เท่งกับพี่โหน่งครับ
ของที่จะแกล้งนั้นเป็นสิ่งนี้ คุณหม่ำครับ คุณหม่ำรับแล้วก็ลงเมื่อไหร่แปลว่าเริ่มนะ แกล้งได้คนเดียวนะ
ยากอ่ะไม่รู้เรื่อง
หาให้ได้ว่าแกล้งคนไหนอยู่
ครับ
มันยังไม่เริ่มมันเผาขนละข้างแล้วเนี่ย
หาให้ได้ว่าแกล้งคนไหนอยู่นะ
เริ่มยังเขาสามารถจะ acting ได้ใช่ไหมครับ
ได้หมดเลย
นี่ด้วยว่าแก้ได้แค่คนเดียว
คนแกล้งคนเดียวนะครับ คุณหม่ำ
ครับ
แต่ว่าสองคน
หลอกทั้งคู่นี่หลอกทั้งคู่เลย
มันทายไม่ได้
สองคนนี้อย่าให้เขามามองครับเขามองไปข้างหน้า
ห้ามสองคนนี้ห้ามก้มลงครับ
ใช่
ห้ามก้มลงคุณหม่ำพร้อมไหมครับ
ครับ
พร้อมเริ่ม
โอ้ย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 พี่มัม
เดี๋ยว
โอ้ย
หยุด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 
โอ้ยได้ทีเอา
หยุดแล้วหยุดได้แล้วหยุดหยุด
ใหญ่เลย
อีกสักหน่อยก็ได้อีกสักหน่อย
โอ้ยหยุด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 โอ้ยหยุดแล้วครับหยุดแล้ว
หยุดครับ
คนที่โดนแกล้งคือ
โอ้ยโอ้ยไม่พอแล้ว
ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกเองก็ได้ที่ชิดอะไร
จริงๆแล้วที่ร้องลุ้นไปกับเขาด้วย ลุ้นคุณเท่งเขา
มันเอาน้ำตาเทียนสลัดอะ ผมก็สะดุ้งพอแล้ว มันเผาขนหน้าแข้งผมหมดเลยเนี่ย
ไม่เอาใครมาเลือกคน
ไหนยังต้องเลือกอีกเหรอ เนี่ยมา
ไปมาเข้าประจำที่
มึงนี่เครียดแค้นอะไรแม้แค่คนแข้งหายที่เมียมึงตีนิ้วหักไม่เห็นแค้นเลย
พร้อม
หันหน้ามึงเลย
มึงก็
อ่า
มึงไม่รู้จะเอาคนไหนอ่ะ
หันหน้าไป
อันเดียวฮะ
พูดถึงพวกกูอะพวกมึงเรื่องมากเลย
หน้ามา
มันหันไม่ได้หรอกพี่ ไม่รู้มันจะจี้
เอาอย่างนี้ตรงเนี้ยหันไม่หันไม่ว่าอยู่ที่อาการละ มาเริ่มเลยครับปั๊บ เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วห้ามส่งเสียงห้ามส่งเสียงเอาหลบเหล็กจัดการป้องกันตัวได้ จัดเลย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 เรื่อยเรื่อย เอา มา เอายังไงอีกขอยัง
ตอบเลยครับ
พี่เท่งทำต่อไปนะเราจะดึงแท่นแล้วดึงออกมาดึงออกมาเป็น
เฮ้ย
เลือกใครครับสองคนครับ
มันก็เลือกเรา
โอ้โห
เราไม่ได้เลือกเรา
ปิด
มาก
โหแววมาเท่ง
ตบตานิดนึง
เหลือยังไม่แห้งเลย
เขาบอกเขามองหาใครนะ
เขามองหาใคร
สบตาสบตานิดนึง
ไม่กล้าสบตา มองหาใครอ่ะ
จะไม่ เหลือกันด้วย
คนอื่นเยอะแยะตุ๊กกี้
ไม่เข้าตา
ของแหลมทั้งหลายแหละเข็มเล็กเข็มใหญ่เข็มหมดไม่จิ้มฟันแหลม
เมื่อกี้ก็พี่แล้วไงเมื่อกี้ก็พี่ไปแล้วไงโอ๊ย
เนี่ย พอกูไม่ทำมึงก็อยากให้กูทำเลย
เริ่ม
โอ๊ย
ไอ้ยัง
ตัวเอง
ไม่เกี่ยวไม้จิ้มฟันบ้างไม้จิ้มฟันบ้าง
เขาสั่งเอง
อะไรอ่ะ
ขอยาง
โอ๊ย ไอ้เท่ง
โอเค
โอเคพร้อมเฉลยดึง
โอ๊
ย ตอนนี้ acting หน่อย ไป
พี่โดง
เอาเท่งเอาเอ
เมื่อกี้พี่ทำกับเท่งให้เปลี่ยนไม่เป็นพี่ก็ได้นะ ฮะ
มา
ได้เลยเท่งพี่ไม่อยากให้เท่งเจ็บ
ใช่
อะไรแทนอะไร
ผมแทนเท่ง
ไม่ได้
พี่ขอ
คุณจะเป็นคนมีน้ำใจไม่ได้คุณมัม
ขอแทน
ไม่ได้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  ไม่ได้เดี๋ยวคุณมัมคุณจะแทนคุณเท่ง แหมมีน้ำใจขนาดนี้ไอ้เราก็ขัดไม่ได้มาเดี๋ยวบาปมัน ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา น้อง
ฮะ
น้องครับจะเถียงกันอีกนานไหมยิ่งเถียงนานน้ำตาเทียนมันก็ยิ่งเยอะอ่ะ
นั่นแหละจุดมุ่งหมายเรา
โอ้โห เริ่มครับผม
เริ่มแล้วครับผม เอาสั่งมา
เอาอีกเอาอีก
โอ้โห เอาไง ดูอาการตรงไหนแถวไหนอยู่ดูอาการตรงไหนยังไงอยู่ เดิน
ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย อันนี้เชือกเอาอีมาลัยป่ะฮะ
แสดงว่าพี่เท่งเขาเจ็บหนักเพราะเราเห็นฟัน
ขนาดแล้วระหว่างที่คุยกันนะ มันก็สาวมันเลย
ช่วยกันสองคน
แล้วแต่เลือกเลย
โอ้กลา
เลือกใครครับ
เท่ง
มันไปเมื่อกี้นี่เองซ้ำ
ถ้าจะเอาเท่งอีกพี่ขอแทนเท่ง
มาเราอะ เท่งกับตุ๊กกี้
เดี๋ยวทีมเดียวกัน ทีมเดียวกันพี่
หนังสติ๊ก อ้าวพร้อมอยู่ที่ตุ๊กกี้จะสั่งเริ่มอะไรนะ
เริ่มค่ะ
เริ่มค่ะ
นี่แล้วก็
เอาไง
นักอีก
โอ้โหเขาบอกเอาหนักอีกโอ้ยอีสานอีก
โอ้ย
เงียบๆเงียบๆครับผม
นี่ค่ะ
พอแล้วโอ้ยไอ้ขวด
เท่ง
โอ้ย
อะไรแกล้งกันนอกรอบ คุณเท่งค่ะ
ใช่แล้วล่ะ ทำกล้องดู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 โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ
นี่ ลายหนังยางอะ
พี่หม่อมมาดูนี่อะไรเนี่ย
เอาไปแตะหนังยางมันก็ดูดเลือดจะดิ
ปีรอบเหรอ
ใจร้ายมาก
เอาไปวางหนังยางมันก็ดูดเลือดจะดิพี่
โอ่งเอ้ยถ้าทำอย่างเท่งนี้ทำกับพี่ดีกว่า
ผมแนะนำนะเอาเวลาที่คุยกันอะไปหาหยูกหายามาทาน
มาบอลคนเดียวทาย
อันนี้เราก็ต้องเลือกแล้วพี่
เลือกสิครับ
อันนี้ซ้ำคนได้ไหม
ก็แล้วแต่ท่าน
อ๋อซ้ำก็ได้เหรอ
ได้อีกครับ
โอ้หลัง
เดี๋ยวเขายังไม่ได้เลือกอะไรเลย
เนี่ยมัน
โอ้ยพูดถึงขั้นนี้แล้วต้องมาแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีตัวช่วย
เอาไป
หลายหลายครั้งที่เขาอยากจะช่วยน้อง หลายหลายครั้งเขาอยากจะมีใจ
งั้นก็เรียนเชิญเขาเลย
เรียนเชิญเขาเลย
กราบเรียนเชิญคุณเพชรไทยวงศ์คำเหลาขึ้นทอดผ้า
เดี๋ยว เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
กราบเรียนเชิญขึ้น
ขอบคุณที่เลือกผม
โอ้ย
เจ็บขา